สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลายผสมเนาะ ทีนี้ว่าเป็นลายที่ เอ่อ เป็นลายที่ง่ายๆค่ะ แต่ว่าบุปผาว่าใส่ออกมาแล้วสวยดีนะคะ เสื้อชายจะจะไม่ยาวมากใส่กับกระโปรงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำออกมาแล้วบุปผาว่าก็ก็ใส่แล้วใช้ได้เลยแหละ ก็สวยเลยค่ะ สีขาวเนาะ อันนี้บุปผาใช้ไหมเส้นเส้นใหญ่ถักหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ถ่ายที่บ้าน ถนนหน้าบ้านค่ะ กับต้นไม้เขียวๆมันก็ดูก็ดูสวยดีนะคะ ดูสวยดี คือใส่ใส่แล้วบุปผาว่าก็โอเคโอเคเหมือนกันนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมจะไปใส่กับ ผ้าไทยก็ได้นะ ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อตัวนี้นะ ลายถักลายดอกผสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต้นแบบกันค่ะ อันนี้ตัวบุปผาเองนะคะ ถ่ายเพราะว่าพอดีว่าเพิ่งเพิ่งจะเสร็จถ่ายไปตรวจโควิด ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูเพิ่งจะมีโอกาสได้ได้มา ได้มาลงคลิปค่ะ พอดียุ่งยุ่งกับงานนิดนึง เดี๋ยวเรามาดู ต้นแบบกันค่ะ ลายต้นแบบจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ อยู่ในคลิปนี้นะ ทีนี้ว่าเกิดท่านผู้ชมคือของบุปผาเนี่ยค่ะ ตรงคอเนี่ยจะทำร้อยเชือกเหมือนของเขาร้อยเอ่อผูกโบเหมือนของเขานี่ก็ได้ ตัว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 ตรงคอนี่นะคะ ลายบุปผาจะสอนถักลายไว้อยู่ในคลิปนี้นะคะ แต่ตรงดอกเนี่ยค่ะ บุปผาแนะนำว่าท่านผู้ชมจะไปหาดอกที่เราถักเป็นดอกๆแบบไหนก็ได้เอาที่เราชอบ มาถักตรงคอนะคะ เพราะว่าตรง ในในในคลิปนี้นะคะ ที่สอนสอนถักลายไว้นะคะแต่บุปผาจะสอนเป็นตัวอย่างไว้ให้หน่อยนึงนะคะ ที่สอนถักลายไว้เนาะ ทีนี้ว่าในในคลิปนี้ลายมันออกมา คือเขาจะทำบานๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าบุปผาว่า มันก็สวยดีค่ะ พอพอเรามาใส่นะ แต่อันนี้เขาผูกทำคอบานๆแล้วผูกผูกโบตรงคอ จะทำแบบเขาก็ได้ ชายเสื้อจะไม่ยาวมาก ทีนี้พอ พอทำออกมาเนี่ยค่ะ สวยดี ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเข้าไปดู วิธีถักลายนะคะ เข้าไปดูในคลิปนี้นะ เข้าวิดีโอแล้วก็หาลายเสื้อตัวนี้นะคะ ของบุปผามันจะคลิปเยอะอยู่ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเอาตัวที่สำเร็จแล้วก็มาใส่ให้ดูว่า จากลายของเขาเนี่ยค่ะ เรามาประยุกต์เป็นของเราว่าพอเราเราใส่ได้แล้วเป็นแบบไหนเนาะ พอเราใส่ได้นี่นะคะ อันนี้ตัวตัวต้นแบบเนาะ ตัวต้นแบบ อันนี้คือแบบที่ถักได้ แบบที่ทำได้นะคะ ตัวต้นแบบนะ แต่ของเขาเนี่ยเขาจะเอาเอาชายบานนะคะ ตรงของเขาเนี่ยจะบานออกเยอะนิดนึง แต่ของบุปผาเนี่ยไม่เอาบาน ไม่เอาบานมากขนาดนั้น อืม นะคะ ก็คือจะมาจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ ตัวเสื้อตัวไหมกันเนาะ ไหมบุภาใช้ไหม นกกระยางนะคะไหม mini cotton นกกระยางสีขาว จะเป็นไหมพรม ขนาดนี้ค่ะเป็นไหมพรมนะไหมพรม mini cotton ตานกกระยาง เสื้อตัวนี้บุภาใช้อยู่ตกที่แปดม้วนม้วนเล็กๆนี่นะคะแปดม้วนนะ แปดม้วนเข็ม ใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ค่ะใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ถักอันนี้นะคะ ใช้ไหมนี้ไหมไหมนกกระยางมันนิ่มดีค่ะพอรีดแล้วก็ มันก็จะยืดๆนิดนึง ตรงนี้ตรงดอก พอดีของบุภาเนี่ยถักเป็นดอกๆลายไอ้นี่ไว้นะคะเนี่ยเป็นเป็นลายง่ายๆนะท่านผู้ชมก็ถักได้ค่ะตัวนี้นะ ถักเป็นลายดอกทำเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะคะลายดอกตรงนี้นะกลีบดอกแต่ตัวนี้บุภาไม่คือไปดูลายถักจากของบุภามันมีมันมีตัวอย่างอยู่ค่ะ ที่ต่อดอกอะค่ะมีเยอะอยู่ ก็ไปเอาลายที่เป็นดอกๆด้วยนะคะมาแล้วเราก็ถักต่อกัน ของบุภาใช้ทั้งหมดตรงคอนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก บุภาใช้ดอกเนี่ยค่ะสิบสองดอก รอบรอบคอนะคะสิบสองดอก คอมันจะปาดนะคะคอมันจะปาดกว้างนะ คอมันจะปาดกว้างอันนี้บุภาเก็บเก็บสามรอบ รอบแรกปักตัว X ลงไปรอบที่สองนั่นก็คือปักตัว X สอง สอง สองครั้งแล้วก็เว้นเว้นหนึ่งช่องแล้วก็ปัก นะคะมันก็จะทำให้แคบเข้าแต่ว่ามันจะคอปาดนิดนึงนี่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมใส่เสื้อผ้า เอ่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หรือไซส์สี่สิบสี่ไซส์สี่สิบสี่นะคะ ถักตามบุภาได้เลยถ้าใช้ไหมถ้าใช้ไหมตัวนี้นะคะไหมนกกระยางนะไหมพรมนกกระยางนะคะ ถ้าใช้ไหมนี้นะคะ ถักลายเนี้ยค่ะมันก็จะดอกมันก็จะพอดีนี่นะคะ พอพอนี้มาเราก็มาถักต่อ ตรงดอก ดอกที่เป็นตัวนี้มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ยี่สิบแปดดอกดอกตัวตัวที่ข้างล่างนะคะ ใช้ยี่สิบแปดดอก ยี่สิบแปดดอกค่ะ ทีนี้เวลาเราถักเนี่ยค่ะมันก็จะบานออกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวเสื้อมันจะจะสังเกตว่ามันจะบานพอดีว่า มุมกล้องมันไม่ได้นะมันมุมแคบนะ ชายมันจะบานนิดนึงนะคะ ชายเสื้อเนี่ยค่ะมันจะมันจะบานออกนิดนึงแต่พอบุภาใส่ด้วยไหมมีน้ำหนักค่ะไหมมีน้ำหนักมันก็จะถ่วงลงนิดนึงแต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นชายเสื้อบานออกนะคะชายเสื้อบานออกนะ แขนก็จะบานออกนิดนึงอ่าทีนี้บุภาแขนเนี่ยเป็นแผลเป็นบุภาก็เลยเอามาปิดตรงตรงไอ้นี่พอดีเออคือไม่เอาสั้นมากค่ะใครจะเอาสั้นเหมือนนางแบบก็ได้ถ้าแขนสวยๆนะทีนี้บุภา แขนเรามีตำหนิ ก็เลยแก้ไขตรงนี้ค่ะแต่ว่าบุภาว่ามันก็สวยดีนะคะ นะคะ ตัววงแขนนะคะ วงแขน พอพอดอกดอกนี้มันก็ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ทำออกมา ถักถักรอบตรงนี้ค่ะ พอพอเราได้ดอกตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ มาถักวนรอบเนี่ยสองรอบทำดอกอันนี้นะคะสองรอบ สองรอบเสร็จแล้วก็ตัดเป็นวงแขนเลย แล้วก็ขึ้นแขนมา อันนี้บุผาเอาสาม ต่อมาเป็นจากตรงนี้นะคะ ตรงแขนนะ ก็เป็นห้าดอก สามสี่ห้าแขนก็จะตกข้อศอกพอดี แขนจะไม่ได้เล็กมากนะคะ ไม่ได้เล็กมากทั้งหมดหกดอกนะหกดอก แขนไม่ได้เล็กมากเนี่ยค่ะ แต่ก็ว่าไม่ได้ไม่ได้บานเกิน แต่ว่าบุผาว่าออกมาแล้วก็สวยนะคะ พอใส่แล้วสวยค่ะ คือก็เลยแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าจะทำสไตล์นี้นะคะ สไตล์นี้เนาะ ก็คือเป็นต่อดอกตรงรอบคอ ตรงคอ อันนี้ถักจากคอนะ ถักจากคอลงมาเราต่อดอกให้เสร็จก่อน ว่าเราจะเอากี่ดอกทาบกับตัวเองว่าจะเอากี่ดอกนะคะ แล้วตรงตรงคอตรงตรงคอเนี่ย เห็นมันกว้างๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราเก็บเอา บุผามีสอนไว้ ในสีออกจะสีฟ้าฟ้าสีฟ้าเข้มอ่ะ บุผาจะบอกไว้ว่าวิธีเอ่อทำคอ ทำคอเสื้อโครเชต์ค่ะ มีมีวิธีวิธีทำให้ไว้เก็บให้มันเล็กลงอะค่ะ ให้มันเล็กลงนะ ตรงคอเนี่ยนะคะ อ่าแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่า เราจะเชาะเราจะร้อยโบผูกโบเหมือนของนางแบบเนี่ยค่ะ มันจะมีช่องอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ แต่ว่าบุผายัง ไม่ได้ผูก อ่า ผูกริบบิ้นผูกโบอะไรเราถักมาก็ได้ แต่ไม่ได้ผูกอันนั้นเอาไว้ให้เราเบื่อแบบนี้เราจะมีโบก็ได้ อ่า อันนี้เราทำช่องไว้แล้วใช่ไหมคะทำช่องไว้แล้วนะ ที่เราจะร้อยทำ ทำเนี่ยค่ะ ส่วนตัวความยาว ถ้าใครที่ไซส์ไซส์เท่าบุผานะ บุผาสูงร้อยเอ่อสูงร้อยหกสิบแปดนะ สูงร้อยหกสิบแปด ตัวดอกมันจากจากตรงนี้ลงมานะคะ จากคอลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกค่ะ เก้า ดอก เก้า ดอก ความยาวจะไม่ไม่ได้ยาวมาก ความยาวไม่ได้ยาวมากนะ ใส่กำลังพอดี อันนี้ถ้าไปใส่ ลายนี้นะคะ ไปใส่กับผ้าไทยอ่ะ บุผาว่าสวยนะ ใส่กับผ้าไทย ใส่กับผ้าถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวย มันก็จะไม่เห็น มันจะปิดตรงตรงเอวพอดี บุผาว่าใส่กับเนี่ยค่ะ บุผาใส่กับกระโปรง คือใส่ยังไงก็ได้นะ อันนี้นะ ใส่กับยีนใส่อะไรก็ได้ ก็ดูสวยนะคะ ก็ดูสวย อืม เนี่ยค่ะ ที่บุผาใส่เนี่ยมันเป็นกระโปรงยีนนะคะ ก็เป็นเป็นกระโปรงยีน แต่ยีนผ้ายืด ทรงสอบ บุผาว่ามันก็โอเคนะ เราไว้ใส่ไปทำงานอะไรได้ แต่ว่าซับในเนี่ยบุผาใช้สีดำ เพราะกระโปรงดำใช้สีดำ ทีนี้ถ้า ถ้าเราจะถักสมมติว่าใครจะทำเป็นชุดเดรสใช่ไหมคะเราถักมาเป็นชุดกระโปรงก็จะสวยนะคะอันเนี้ยแต่ว่าไหมบุผาไม่พอ ก็เลยเอาเป็นเสื้อตัวเดียวนี้ก็ ก็ใส่ก็สวยดีทีนี้ว่าถ้าเกิดเบื่อเสื้อก็จะถักมาเป็นกระโปรงเราก็ถักต่อได้ ถักเป็นชุดกระโปรงอะค่ะมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มาเอามาแนะนำท่านผู้ชมว่า ลายที่แบบลายที่ไม่ยากนะลายผสมอย่างเงี้ยค่ะพอทำออกมาแล้วโอเคนะคะบุผาว่า ใส่ใส่แล้วมันก็โอเคนะก็สวย เออเนี่ยตัวเนี้ยแขนก็นี่นะคะ ไหมพรมเนี่ยคือมันถักได้ไวค่ะถักได้ไวเสร็จไวแล้วก็ เออไวๆนิดนึงนะคะพอดีใช้มือจับอ่า เนี่ยค่ะแต่มองไกลๆมองภาพรวมไกลๆเนี่ยมันสวยอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนนะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใส่ไปทำงานได้เลยค่ะชุดแบบนี้ค่ะ เราเรา คือผ้าถักเนี่ยค่ะเราเราต้องนิดนึงอะค่ะ เราก็แต่งตัวนิดนึงแต่ว่าถ้าแต่งตัวแล้วมันก็ดูไม่เชยค่ะดูไม่เชยเพราะว่าแบบ แบบของเขามาเนี่ยมันไม่เชยอยู่แล้วเนาะ คือแบบของเขามาเนี่ยสวยอยู่แล้วค่ะ ตัวตัวของแบบเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าเรามาประยุกต์ ตรงคอเนี่ยค่ะถ้าถ้าถ้าร้อยถ้าร้อยร้อยโบเหมือนของ เหมือนของต้นแบบนะคะมันก็จะแคบเข้ามาอีกนะคะ ถ้าร้อยนะมันก็จะแคบคอแคบเข้ามา ทีนี้พอแคบเข้ามามันก็จะสวยอยู่นะคะเนี่ยค่ะ แต่แขนนางแบบอ่ะเขาเอาเห็นไหมครึ่งแขนแต่ของบุผาเนี่ยเอาจนถึงข้อศอก ของนางแบบคือประมาณของนางแบบเนี่ยค่ะจะสวยจะสวยมากแต่แขนด้วยแขนบุผามันไม่สวยค่ะก็เลยต้องทำ พอมาใส่อ่ะก็มันจะจะไม่ไม่ตามแบบนิดนึงแต่อันนี้ของเขาก็ไม่ได้เอายาวมากนะคะเห็นไหมคะตรงชาย ใส่กับกางเกงใส่กับอะไรสวยนะคะลายนี้แล้วถักได้ง่ายถักได้ไวค่ะถักแป๊บเดียวเอง มันเป็นลายถักที่ไม่ยากนะ ลายถักที่ไม่ยากแต่ออกมาภาพรวมแล้วสวยมากค่ะบุผาถือว่าสวยมากนะ แล้วถักได้แบบแป๊บๆเดียวเองอ่ะอืม เนี่ยค่ะก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่าบางทีเสื้อถักของเขานะคะเราจะทำตามแบบ ตามแบบเป๊ะก็ได้ค่ะตามแบบเป๊ะก็ได้แต่ตรงดอกบางทีคือบุผาจะมีสอนทำดอกไว้ใช่ไหมคะบุผาก็จะถักถักไว้ค่ะก็มาถักต่อ ก็เอาจากตัวที่สอนนั้นนะคะมาบุผาไม่ได้รื้อนะก็เอามาทำต่อต่อลายอย่างเงี้ยค่ะก็จะสังเกตว่าดอกเนี่ยก็จะไม่ตรงกับของ ของนางแบบแต่ว่าบุผาก็ประยุกต์เอาจากที่ดอกที่ทำต่อต่อดอกไว้อืมต่อดอกไว้ เนี่ยค่ะก็มาให้เห็นว่าลายที่แบบดูถักแล้วไม่ยากแต่พอใส่ออกมาแล้วมันสวยดีค่ะไปดูคลิปสอนถักจาก จากคลิปนี้นะคะอืม ไปดูจากคลิปนี้ได้ อันนี้ไหมมันก็จะเส้นใหญ่หน่อยนะคะ แต่ไหม ไหมของเอ่อนกกระนกกระยางเนี่ยค่ะบุพารีดครั้งเดียวนะ เนี่ยค่ะรีดรีดด้านในรีดด้านนี้ด้านเดียวรีดข้างในนะคะด้านนอกไม่ได้รีดนะคะ ด้านนอกมันก็จะเรียบเลยอันนี้ก็พรมน้ำนะพรมน้ำ แต่แต่พรมน้ำก็ใช้ฟอกกี้ฉีดพรมน้ำชุ่มๆแล้วก็รีดทับเลยแต่ว่ารีดด้านนี้นะคะรีดด้านเดียวนะแล้วไม่ต้องรีดอีกอันนี้ซักแล้วลงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ครั้งต่อไปก็ไม่มารีดอีกนะคะก็ใส่ไปอย่างนี้ค่ะก็ใส่ไปอย่างนี้ พอเวลาซักเราก็แขวนไว้ แขวนไว้พอจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะมันก็จะอยู่ทรงของมัน ไม่ต้องไปรีดซ้ำอะไรให้เสียเวลาคือผ้าถักของบุภาเนี่ยไอ้ไหมที่ที่บุภาเลือกของนกกระยางนะคะมันไม่ต้องรีดอีก คือประหยัดเวลา คือซักลงน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็สวมได้เลยเนี่ยค่ะ เราก็จะหาซับในอะไรใส่สีขาวก็ได้แล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เรา คือลายมันดูห่างๆแล้วค่ะแต่ว่ามันมีซับในอยู่อีก อันหนึ่งแต่มันก็ทำให้ให้มองภาพแล้วสวยดีค่ะ สีขาวเนี่ยเขานิยมกันนะอันนี้ไปใส่กับกางเกงยีนก็ได้นะคะกางเกงยีนเดฟเดฟอะไรก็ได้นะสาวๆวัยรุ่นน่ะ หาโบมาผูกไอ้ที่เป็นเหมือนริบบิ้นน่ะริบบิ้นเส้นเล็กๆสีๆอย่างเงี้ยค่ะมาผูกได้ก็จะสวย ก็จะสวยมันทำให้หวานขึ้นค่ะให้หวานขึ้น แต่อันนี้บุภาไม่มีนะไม่ได้ทำไว้อืมไม่ได้ทำไว้ก็เอา เอามาให้ท่านผู้ชมดูประมาณนี้อืม เนี่ยค่ะ ผมก็ไม่ได้ย้อมนะคะเนี่ยงอกเต็มเลยเห็นขาวๆอยู่ แต่ว่ามองภาพรวมแล้วสวยดีนะคะสวยดีอันนี้ตัวบุภาเองนะน้ำหนักเยอะนะคะเจ็ดสิบสองนะเนี่ย สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดแต่พอถ่ายภาพรวมออกมาพอใส่แล้วผ้าถักเนี่ยค่ะมันก็ดูดีได้ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าช่วงนี้ก็จะไม่ได้มาค่อยมาลงคลิปเท่าไหร่พอดีว่ามีน้องนีนที่ทำงานเนี่ยค่ะเขาติดโควิด เราก็ถูกกักตัวสิบสี่วัน แต่ระหว่างที่กักตัวนะคะมันจะวุ่นวายเพราะมันต้องเอางานมาทำที่บ้าน พอมาทำที่บ้านเนี่ยค่ะมันก็จะไม่มีเวลาที่จะมาลงคลิปเลย ก็เลยได้เสื้อตัวนี้ที่จริงเสร็จตั้งนานแล้วค่ะก็เพิ่งมีโอกาสได้ลงนะก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งลองทำกันดูค่ะลายลายง่ายๆนะถักง่ายๆก็ออกมาสวยได้เหมือนกันค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ